สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ค่ะ เราก็อยู่กันที่ร้าน MC99 อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมาดูวิธีการล้างรถของเรานะคะในร้านของ MC99 เมื่อวานก็ได้ลงคลิปที่ว่ารถเข้ามาใหม่เนาะวันนี้น้องๆก็ได้ทำความสะอาดล้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนี่เลยค่ะ นี่ นะคะ เราก็จะล้าง ทำความสะอาดนี่เลยค่ะนี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ น้องกำลังล้างอยู่นะคะนี่ เนี่ยดูสิคะลูกค้าค่ะ เมื่อวานรีวิวให้ชมกันแล้วเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตรถที่บอกว่ากำลังล้างอยู่ นะคะ ท่านใดที่บอกว่าอยากจะมาชมนะคะรถที่ล้างเสร็จนะคะพิกัดร้านอยู่ที่ ลำลูกกาคลอง7ชื่อร้าน MC999 เนี่ยค่ะเปิดทุกวัน 8 โมงเช้า 6 โมงเย็นโทรติดต่อได้เลยค่ะ 02-005-3532 หรือว่าเบอร์โทรของปอยนะคะ 085 ค่ะ 551-4545 คันนี้ มิตซูบิชิแอคทาร์นะคะ ตัวใหม่นะคะ คันต่อมานี่คันนี้ วีโก้แชมป์ค่ะ นะคะ วีโก้แชมป์นะคะตัวนี้ สีขาวแบบนี้ค่ะลูกค้าขานี่กำลังล้างอยู่เลย นี่ดูซอกมุมค่ะ โอ้โห รับรองว่าลูกค้ากดติดตามได้เลยนะคะ ถ้าล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวปอยรีวิวให้ชมกันอีกรอบนี่ค่ะ กำลังล้าง มาดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ รถกำลังล้างอยู่นะคะ ลูกค้านะ ขับ น้ำมันเนี่ยรับรองว่ากริบแน่นอนนะคะ นี่ล้างกัน ให้เห็นกันแบบนี้ ให้เห็นกันแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะเห็นไหมน้องๆใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆเห็นไหมคะลูกค้านี่ก่อนจะแบบที่จะมาจอดที่ร้านเนี่ยเลยค่ะ การล้างของเขานี่อุ้ยภายในคันนี้สะอาดมาก ภายในคันนี้สะอาดมากเลย นะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรถล้างเสร็จนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ชมกันอีกรอบนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรก็กดไปเหอะกดได้หมดแต่อย่ากดลงนะ เพื่อได้ รับคลิปข่าวสารใหม่ๆนะคะรถเข้าใหม่ๆเดี๋ยวปอยก็จะรีวิวให้ชมนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรถล้างเสร็จเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ